Mechanical Keyboard Pre-built ที่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆ เพราะนี่คือ evowork evo แปดสิบ Pre-built แบรนด์ลูกจาก QK หรือว่า qwertykey ที่มาพร้อมดีไซน์ละเอียดสวยทุกจุด และ character เสียงของรุ่นนี้ก็มีถึง สอง แบบที่แตกต่างกันอย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นโทน Thock หรือว่าโทน Clack เพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบ ส่วนตัว top case ก็มาแบบ ball case ที่ mod ง่ายๆ โดยไม่ต้องไขน็อตสักตัว นี่แค่น้ำจิ้มของ evowork evo แปดสิบ เท่านั้น ต้องไปรับชมการป้ายยาเต็มๆในคลิปนี้ค่ะ ขอเวลา สิบ วิถ้าเกิดคุณชอบคอนเทนต์ของเฟซอยากสนับสนุนสามารถกด Super Thanks ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแถมยังได้คอมเมนต์เท่ๆแบบนี้ด้วย หรือจะมาเป็นชาวข้างรักกันป้ายยาก็สามารถกดแล้วมาจอยกันได้เลยจบการขายตรง bye
เรียกได้ว่า New Killer ของเราเกิดใหม่แทบจะทุกเดือนจริงๆค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าใหม่ที่เกิดมาเพื่อค่ายอีกแล้วกับ evowork evo แปดสิบ ทุกคน หากใครที่กำลังเล็งๆว่าจะซื้อ Brick เจ็ดสิบห้า Rainy เจ็ดสิบห้า Star แปดสิบ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้คุณอาจจะเปลี่ยนใจได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวในคลิปนี้เราไปดูกันค่ะสำหรับ evo แปดสิบ จะทำให้เพื่อนๆประทับใจมากน้อยแค่ไหน
ต้องขอขอบคุณทางร้าน keypro มากๆค่ะ ที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้เฟซได้ลองเล่น ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย ตัวกล่องอ่ะมันจะมาแบบเรียบๆ แต่มันดูหรูหรามากๆทุกคน หากเราเปิดมาค่ะก็จะเจอกับตัวกระเป๋าคีย์บอร์ด คือให้มาเป็นแพ็คแบบนี้เลยนะ feeling คล้ายๆกับ custom keyboard อย่าง Neo QK อะไรประมาณนั้น หากเปิดมาด้านในค่ะก็จะเจอกับตัวคีย์บอร์ด evo แปดสิบ ที่ pre-built มาแล้วพร้อมใช้นะ ส่วนของแถมอื่นๆค่ะเขาก็จะสอดมาให้ตามช่อง ไม่ว่าจะเป็นใบคู่มือแนะนำการใช้งานต่างๆ อุปกรณ์เสริมอย่างสายการเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type A to Type C แบบสายถัก ตัว ยู เอส บี D ซิป สำหรับ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ มี keycap เสริมสำหรับ Mac โอ เอส มียาง gasket ซิลิโคน แล้วก็น็อตสำหรับเอาไว้ mod เพิ่มเติม มีที่ดึงสวิตช์ที่ดึง keycap แบบ ทู in วัน และมีสวิตช์สำรองมาให้ สาม ตัวค่ะ โดย evo แปดสิบ ค่ะจะมาในไซส์ TKL มีปุ่มทั้งหมด แปดสิบแปด ปุ่ม ตรงโซนด้านขวาก็จะตัดโซนตัวเลขออกนะ แต่ไซส์นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติค่ะ แต่แค่ตัวเลขอาจจะมากดที่แถวบริเวณแบบใกล้ๆ F row ตรงนี้แทน ส่วนตัว Key เอฟ สิบสาม เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไป custom ปุ่มอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มเปิดปิดเสียงหรือว่า macro ต่างๆ ตัวเคสจะใช้เป็นวัสดุอลูมิเนียม แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทางร้าน keypro นำเข้ามาหลากหลายสีมากๆทุกคน ในอนาคตก็อาจจะมีสีเพิ่มเติม หากกดไปในลิงก์แล้วแบบเอ้ยมันยังไม่มาก็อาจจะอดใจรอสักนิดนึงนะคะ ส่วนในคลิปนี้ที่เราเอามาป้ายยากันก็จะมีตัวสีม่วง แล้วก็จะมีตัวสี Sand Gold บอกเลยว่า สวยทั้งสองสีจริงๆค่ะแม้ว่าเฟซอาจจะไม่ได้ตัวอื่นเอามารีวิวเนาะแต่ก็บอกได้เลยว่าแค่สองสีนี้ก็รับรู้ถึงความพรีเมียมมากๆแล้ว ส่วนตรงตัวเคสเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคการทำสีใช่ไหมคะสองสีนี้ที่เฟซได้มาก็จะเป็นการทำสีแบบ anodize แต่ในบางสีก็จะมีการใช้เทคนิค spray coat ด้วยนะ แล้วแต่เรื่องของสีสัน ส่วนตัวก็มองว่าทางแบรนด์เองอ่ะก็น่าจะเชี่ยวชาญในเรื่องนี้มาพอสมควร ใช้เป็นนานๆก็อาจจะไม่ได้หลุดลอกหรือว่าเป็นรอยอะไรมาก แล้วก็ต้องขอบอกว่าบอร์ดตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบอะไรหวือหวาออกแบบอลังการงานสร้าง แต่เขาจะเน้นความเรียบง่าย แต่มันติดหรูติดแกรมจริงๆนะทุกคน ยิ่งเฟสเนี่ยอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ปะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันดูสวยมากดูพรีเมียมมากๆ ก็บอกเลยว่าเฟสให้คะแนนการดีไซน์แบบเต็มสิบจริงๆค่ะ ถ้าเราสังเกตที่บริเวณปุ่ม Arrow นะ ตรงแถบด้านบนเขาก็จะเป็นเหมือนไฟ อาร์ จี บี ก็ทำให้บอร์ดตัวนี้มันดูแบบ visual ไม่ได้ติดหรูมากเกินไปอ่ะ มันก็ยังดูมีความ อาร์ จี บี ผสมเข้ามาด้วย ซึ่งสามารถที่จะปรับโหมดไฟส่วนนี้ได้ด้วยนะคะ กดผ่านคีย์ลัดฟังก์ชันบวกปุ่ม W หรือว่าปุ่ม E นั่นเอง แต่หากใครที่ไม่อยากจะจำคีย์ลัด เราสามารถที่จะไปปรับผ่านโปรแกรมได้ด้วยค่ะ ส่วนความใส่ใจในด้านการดีไซน์ของเคสบริเวณอื่นๆนะเฟซว่าก็ทำมาได้ลงตัวทั้งบริเวณด้านข้างเอ่ยการตัด slope ต่างๆ หากเราพลิกมาที่ด้านหลังเนี่ย โอ้โห ความวางแผ่น weight การวางดีไซน์มันแบบกินใจมากๆอ่ะเออไม่รู้จะเอาคำไหนมาอวยดี ซึ่งการดีไซน์แบบเนี้ยเฟซก็ต้องยอมรับว่าเฮ้ยมันอยู่ใน custom keyboard ราคาแพงๆ เมื่อหลายปีก่อนเลยนะ แต่ตัวเนี้ยมันเข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น หรือย้อนกลับไปช่วงแรกๆสำหรับสาย custom keyboard ราคา budget อ่ะก็ยังไม่ได้การดีไซน์ที่โหดขนาดนี้เลย ตัวนี้ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆนะคะ โอ้ไม่รู้จะชมยังไงต่อเลย ส่วนเรื่องของ feet กันลื่นเขาก็จะมีมาทั้งหมด สี่ มุม โดยตัว feet ก็จะอิงตามสีของฐานแบตแต่ละเวอร์ชันด้วยนะ ก็บอกแล้วว่าทุกงานรายละเอียดเก็บครบหมด ส่วนบริเวณขอบด้านบนค่ะ ก็จะไม่ได้วางมาแค่พอร์ต Type C ตรงกลางเฉยๆ จะมีการทำร่องตัดเส้น เน้นความสวยงามมากขึ้น ไม่ว่าจะมองบอร์ดตัวนี้จากมุมไหนก็ตาม เฟซก็รับประกันว่ามันจะสวยทุกมุมแน่นอน อีกหนึ่งจุดเด่นของ evowork ที่เฟซไม่อยากจะเอาไปขายไว้ที่หลังเลย ก็คือเรื่องของโครงสร้างด้านในที่สามารถ mod ได้ง่าย แล้วก็feeling ต่างๆ ค่อนข้างน่าสนใจค่ะ ในรุ่นนี้เนี่ยจะใช้โครงสร้างแบบ Leaf Spring Gasket Mount ส่วนตัวเคสจะมีฟีเจอร์ตัว Ball Catch มาให้นะคะ ที่จะยึดเคสแทนน็อตต่างๆ โดยวิธีการเปิดเคสที่ทนุถนอมที่สุดนะคะ ให้เราจับบริเวณด้านข้างของทั้งสองฝั่งของตัวคีย์บอร์ด แล้วก็ดันเคสขึ้นมาค่ะ ให้เปิดแค่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ จากนั้นใช้มือเปิดที่ด้านบนด้านล่าง แล้วก็ดึงเปิดขึ้นมา เท่านี้ก็จะเป็นการเปิดแบบทนุถนอมที่สุด ซึ่งหากเราเปิดเคสมาแล้วจุดแรกที่เฟซอยากให้ไปดูคือบริเวณด้านใต้นี้จะมีช่องเก็บ ยู เอส บี D-Zip อยู่ด้านล่างแบบนี้ด้วย ก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวเคสมันก็ดูไม่ได้หนามากนะ แล้วถ้าวางลงไปมันจะปิดพอดีไหม พอเราวางลงไปเนี่ยเออมันปิดได้พอดีเลย ชอบมากๆ ส่วนนี้เป็นการแก้ pain point ที่แอบยุ่งยากหน่อย แต่ก็ซ่อนได้เนียนดีค่ะ ในส่วนของตัว พี ซี บี ของเรานะคะ จะมีการรองรับ Hot Swap สามารถเปลี่ยน Switch Mechanical ได้ทั้ง สาม pin แล้วก็ ห้า pin เลย โดย พี ซี บี เขาก็จะมีการตัด Flex Cut มาให้ แล้วก็ Mod โฟมมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหากอยากจะได้ความ Flexible มากขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย เราก็สามารถที่จะยกทั้งแผง พี ซี บี ออกมาง่ายๆแบบนี้เลย โดยการเชื่อมต่อ พี ซี บี ไปที่แบตเตอรี่เนี่ยเขาจะใช้เป็นแบบระบบแม่เหล็กนะคะ ซึ่งมันดีมากๆทุกคนไม่มีสายแพรมาให้รบกวนใจแล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วย การที่หยิบเอาระบบ Magnetic Connector มาใช้ในบอร์ดตัวนี้ก็ทำให้ผู้ใช้งานอย่างเราสะดวก mod มากขึ้น เปิดเคสได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนประกอบของตัวคีย์บอร์ดที่เราข้ามไปก็คือเรื่องของเพจนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีคำถามกันว่าตอนเลือกซื้อ เฮ้ย มันมี สองเพจให้เลือกนี่ ระหว่างเพจ พี พี กับเพจ เอฟ อาร์ โฟร์ ในคลิปนี้เราก็หยิบมาทั้ง สอง ตัวเลยนะคะ โดยตัวเพจ พี พี เนี่ยจะอยู่ในตัวสีม่วงนะ แล้วก็เพจ เอฟ อาร์ โฟร์ จะอยู่ในตัวสี Sand Gold จริงๆ เรื่องของสีกับเพจเนี่ยทางร้านไม่ได้ fix นะคะ เราสามารถที่จะเลือกได้ตามใจชอบเลย ส่วนข้อแตกต่างหลักๆ ก็คือวัสดุ พี พี เนี่ยมันจะมีความนุ่มมากกว่า เอฟ อาร์ โฟร์ รวมไปถึงว่าโทนเสียง พี พี จะให้ความต๊อกมากกว่านะคะ ส่วน เอฟ อาร์ โฟร์ จะออกเสียงโทนแหลมหรือว่า Clack นั่นเอง แต่นอกจากเรื่องของเพจเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของสวิตช์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะเป็นข้อควรรู้ก่อนซื้ออยู่นิดหน่อย แต่ยังไงลองไปฟังเสียงแบบ simple simple ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนกันได้ค่ะ ไปทำ section นั้นไว้แล้วเรียบร้อย ถัดมาก็จะเป็นตัวดีไซน์ของตัว Keycap นะคะ อันนี้เขาจะใช้เป็นพลาสติก พี วี ที ทำสีแบบ dye sub แล้วก็โปรไฟล์ Keycap จะเป็น Cherry Profile โดยสีสันเนี่ยก็จะมาในธีมตามสีที่เพื่อนๆเลือกสีเคสกันเลย ตัวฟอนต์จะไม่ได้ทำแบบไฟลอดมาให้ แล้วก็ไม่มีคีย์ไทยนะคะ ถ้าเกิดใครพิมพ์สัมผัสไม่ได้ สามารถใช้บริการยิงเลเซอร์คีย์ไทยเพิ่มเติมจากทางร้าน keypro กันได้ แต่บอกได้เลยว่า key ink ล้วนๆเนี่ย โอ้โห มัน clean ตาน่าใช้มากๆ ในส่วนของสวิตช์ที่เราติดค้างไว้ตั้งแต่ตอนเพจนะเฟซก็ต้องขอบอกแบบนี้ว่าทางแบรนด์เขาจับคู่มาให้กับเพจแล้วเสร็จสรรพเพื่อจะได้ผลลัพธ์โทนเสียงที่ดีมากขึ้น ถ้าเลือกเป็นเพจ พี พี จะได้สวิตช์เป็น Keygeek Oat Switch ในส่วนของเพจ เอฟ อาร์ โฟร์ จะจับคู่มากับสวิตช์ Azure ซึ่งผลิตโดยแบรนด์ เอช เอ็ม เอ็กซ์ เป็นแบรนด์สวิตช์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากๆนะตอนนี้ค่ะ โดยทั้งสองสวิตช์นี้เนี่ยจะเป็น linear เหมือนกันเลยค่ะ แต่จุดที่แตกต่างจะเป็นเรื่องของน้ำหนักการกดแรงต้าน อย่างตัวโอ๊ตเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามสิบหก กรัม แต่ในขณะที่ตัว Azure จะมีแรงต้านเพิ่มอีกนิดหน่อยอยู่ที่ สี่สิบ กรัม รวมไปถึงว่าวัสดุต่างๆจะมีความต่างกันด้วย เพื่อจะให้โทนเสียงมันต่างกันนะนะ นั่นเลยทำให้บอร์ดตัวนี้มี สอง ทางเลือกก็คือบอร์ดสายต๊อกกับบอร์ดสาย Clack แต่ถามว่ามันต๊อกจ๋าขนาดนั้นไหม หรือมัน Clack แบบแหลมปี๊ดเลยไหม ส่วนตัวก็ยังคิดว่าอาจจะไม่ได้ปี๊ดขนาดนั้นนะคะ แต่มีความแตกต่างกันอยู่บ้าง ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปฟัง sound test กันดูว่าชอบแนวไหน หรือว่าโทนไหนตอบโจทย์เพื่อนๆที่สุดค่ะ หลังจากเราอิ่มเอมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Sound Test การดีไซน์เคสต่างๆ และและการใช้งานทั่วๆไปอย่างโหมดการเชื่อมต่อล่ะ evo แปดสิบ เป็นยังไงบ้าง โดยสเปคที่ให้มาจะรองรับแบบ tri mode ไม่ว่าจะเป็นเสียบสาย Type C Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็บลูทูธจากการใช้งานมาเน้นความเสถียรมากที่สุด อย่างเช่นการเล่นเกมโดยก็แนะนำให้ใช้งานแบบเสียบสาย Type C ก็จะได้ latency ที่ต่ำรวมไปถึงว่า polling rate จะวิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เฮิรตซ์หรือใครที่เป็นสายพิมพ์งานทั่วๆไปนะคะ ก็ยังสามารถใช้ Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์แทนก็ได้ ก็ไม่มีสายให้เกะกะ รวมไปถึงว่าบลูทูธก็จะมีความประหยัดแบตมากกว่า ส่วนคำถามว่าที่เปิดสวิตช์มันอยู่ไหนอีก หลังๆแบรนด์ซ่อนเก่งมาก ตัวนี้แอบหาได้ง่ายขึ้นนะคะ จะอยู่บริเวณ Cap Lock ค่ะ สามารถที่จะถอดปุ่ม Cap Lock แล้วก็เปิดสวิตช์ทิ้งไว้ได้เลย เพราะในตัวคีย์บอร์ดเขาจะมี Sleep Mode มาให้อยู่แล้ว แล้วก็แบตเตอรี่ให้มาเยอะมากๆ แปดพัน มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าใช้ยาวๆจนลืมชาร์จกันไปเลย ส่วนวิธีการเชื่อมต่อต่างๆนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนเหล่านี้กันได้นะ จากที่เฟซได้ลองใช้งานมาด้วยความที่เป็นคีย์บอร์ดเคสอลูในโหมด wireless ของตัวสีม่วงเฟซแอบเจอความหน่วงๆบ้างนิดหน่อยนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเพื่อนๆเน้นความเสถียรนะ ยังไงโหมดเสียบสายก็ตอบโจทย์ที่สุดและ ส่วนโหมดอื่นๆ เอาไว้ใช้พิมพ์งานทั่วๆไป น่าจะตอบโจทย์มากกว่าค่ะ ถัดมาในตัวของโปรแกรมนะคะ เขาจะรองรับผ่านตัว วี ไอ เอ นะ ใช้งานง่าย รองรับทั้ง Windows แล้วก็ Mac โอ เอส สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์ได้เลย แต่ก็ต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ JSON มาก่อนนะคะ เข้าไปโหลดได้ที่เว็บไซต์ของทาง qwertykey นะ โดยหน้าแรกค่ะก็จะเป็นการ remapping ต่างๆ อย่างที่เพิ่มเติมมาในบอร์ดตัวนี้ก็จะมีอย่างปุ่ม เอฟ สิบสาม ที่เราสามารถใส่ฟังก์ชันเพิ่มเติมได้ ส่วนต่อมาค่ะก็จะเป็นการตั้งค่ามาโคร โดยวิธีการใช้งานอันเนี้ยเรากดขยายหน้าจอให้เป็น full screen นะ แล้วก็ Record พิมพ์คำสั่งอะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆต้องการได้เลย นอกจากนี้เราก็ยังสามารถที่จะ Export Import การตั้งค่าต่างๆ มาใช้งานกับบอร์ดตัวนี้ได้ด้วย ในแถบสุดท้ายค่ะก็จะเป็นการตั้งค่าไฟ อาร์ จี บี ซึ่งเราสามารถ custom ตัว Light Strip บริเวณด้านหน้านี้ได้ด้วย ส่วนตัวเท่าที่ลองเล่นมาถือว่าปรับได้ละเอียดนะ โหมดไฟตรง Light Strip เนี่ยจะมีประมาณ เก้า preset ปรับความไวเลือกสีแบบ Full อาร์ จี บี ได้เลย ในส่วนของแบบ Backlight บริเวณด้านหน้าทั้งแผงเนี่ยก็จะเป็นไฟที่วางมาแบบ South Facing Switch เป็น Full อาร์ จี บี อยากจะบอกว่ามีโหมดให้เลือกกว่า สี่สิบห้า แบบทุกคน เยอะแบบเยอะมาก แล้วก็สามารถใช้ตัว วี ไอ เอ นี้ในการเลือกความสว่างความไวทิศทางบลาบลาได้แล้วแต่ตามใจชอบเลย คือมันเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วอีกหนึ่งข้อควรรู้ในการใช้ วี ไอ เอ คือมันจะไม่มีปุ่มสำหรับ reset ค่า default มาให้หรือว่าค่าโรงงานนะ หากใครเล่นจนมันเละเนี่ยอยากคืนค่าโรงงานสามารถกดฟังก์ชันบวกปุ่ม delete พร้อมกัน แค่นี้คีย์บอร์ดก็จะกลับมาเป็นตามปกติค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดกับเจ้า evowork evo แปดสิบ ก็ต้องยอมรับว่าทาง qwertykey ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆ เป็นแบรนด์น้องที่โอ้โห ใส่ใจทุกรายละเอียดมากๆนะคะ แต่ว่าแบรนด์พี่เนี่ยแอบเห็นเปิดตัว QK มาใหม่ก็สวยไม่แพ้กันนะทุกคน อ่ะ กลับมาเข้าเรื่องกับ evo แปดสิบ กันก่อนค่ะ หากใครสนใจเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้แล้วนะที่ร้าน keypro โดยราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มีรับประกันให้ หนึ่ง ปี เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะช็อกตัวราคาเหมือนกัน แต่เฟสอยากจะบอกว่าราคานี้สมัยก่อนคุณได้แค่เคสอย่างเดียวนะ คุณต้องไปหาซื้อสวิตช์หาซื้อ stabilizer หาซื้อ keycap ตกแต่งอีก แต่ตัวนี้คือได้แบบพร้อมใช้เลย ถามว่าจะสู้แบบ Rainy เจ็ดห้า Brick เจ็ดห้า หรือว่า Star แปดสิบ ได้ไหมโห ตัวนี้แบบสู้ได้สบายๆเลย เรียกได้ว่าเก็บทุกจุดเด่นแต่ละตัวมาไว้หมดแล้ว แต่ก็จะมีเรื่องของราคาแหละที่เออก็นำโด่งขึ้นมาเหมือนกันค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเฟซก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยไปลองจับของจริงลองเล่นลอง typing เองก่อนนะ ซึ่งหากใครอยากลองจับเนี่ยสามารถไปที่หน้าร้านของทาง keypro ได้มีสินค้าให้ทดลอง และตอนนี้เขากำลังมีโชว์รูมใกล้เปิดใหม่นั่นเอง คิดว่าน่าจะเปิดภายในเดือนมกราปีหน้านะคะ ไว้ถ้ามีโอกาสก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วย หรือใครแวะไปแวะมาแถวๆคอมมาเร็วๆนี้ก็มาเจอกันได้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ evowork evo แปดสิบ เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ ในบางจุดเฟซอาจจะมีพลาดไปก็ได้ หรือบางคนที่ใช้บอร์ดตัวนี้อยู่อยากจะมาแชร์ให้ฟังก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
Let's get